ทำไมแฟนถึงมีกิ๊กสาเหตุมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุทำให้แฟนนอกใจอยากรู้ตามนกมาฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ สาเหตุที่หนึ่งค่ะ เพื่อนเป็นเหตุเชื่อไหมคะ ผู้ชายที่มีแนวโน้มนอกใจส่วนใหญ่จากผลสำรวจนะคะกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผู้ชายที่มีกิ๊กส่วนใหญ่จะติดเพื่อนกันค่ะ เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเขาก็ทำกัน เขาจึงมองว่าการที่เขามีกิ๊กเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะการปล่อยให้แฟนหนุ่มของคุณไปเที่ยวตามภาษาผู้ชายกับกลุ่มเพื่อนของเขานะมันเป็นการเปิดช่องว่างทำให้แฟนหนุ่มของคุณนะคะไปมีกิ๊กค่ะ ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วนะคะ คุณควรที่จะต้องไปทำความรู้จักค่ะ กับเพื่อนที่อยู่ในชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะป้องกันการที่เขามีกิ๊กได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยนะคะ คุณก็ยังจะได้รู้ค่ะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยมีนิสัยใจคออย่างไร คุณรู้ไหมคะว่าความลับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของเพื่อนเขาค่ะ สาเหตุที่สองค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจตนาค่ะ ผู้ชายที่มีกิ๊กส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสารภาพกับแฟนของเขานะคะ ว่าการที่เขาไปมีกิ๊กเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดมากๆเลย กับการที่เขาแอบนอกใจแฟนของเขา เมื่ออารมณ์มันพาไปเผลอพลาดพลั้งก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยทำให้ทำลายชีวิตคู่ ถ้าคุณเห็นถึงสัญญาณตรงนี้แล้วว่าแฟนของเราเองเนี่ยมันเกิดสัญญาณบางอย่างที่มันไม่ปกตินะในเรื่องของการมีกิ๊กนะคะ ก็ควรที่จะเปิดอกคุยกันเราจะแก้ปัญหากันยังไง จะได้ไม่มีปัญหาในชีวิตคู่ตามมาค่ะสาเหตุที่สามค่ะ รักนะ แต่เราเข้ากันไม่ได้คำว่าคู่แท้นะคะ มันหมายถึงคู่ที่เขามีศีลเสมอกันค่ะ จากผลสำรวจนะคะกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ คู่ที่มีกิ๊กเป็นเพราะเมื่ออยู่ด้วยกันนานๆแล้วเนี่ยจะพบว่าเข้ากันไม่ได้จริงค่ะ อะไรที่มันเคยใช่นะคะ มันก็กลายเป็นว่าไม่ค่ะ จึงทำให้ต้องไปแสวงหากิ๊กค่ะ คิดว่ากิ๊กเนี่ยน่าจะเข้ากันได้มากกว่า ก็กลายเป็นคำตอบของผู้ชายหลายๆคนนะคะ ที่ใช้คำนี้มาพูดแล้วก็บอกกับแฟนตัวเองค่ะว่าเราเข้ากันไม่ได้ค่ะ สาเหตุที่สี่ค่ะ รักแท้แพ้ใกล้ชิดค่ะ แม้ใครหลายๆคนนะคะ จะไม่เชื่อคำว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด ผลสำรวจนะคะกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคนของผู้ชายที่มักพบว่าพบรักใหม่ในสถานที่ทำงานค่ะ เพราะการใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ ของการทำงานที่ทำงานของแฟนของคุณนั่นแหละค่ะ เขาได้ไปสังสรรค์ไปเที่ยวนะคะ แม้กระทั่งไปปาร์ตี้นะคะ อันสืบเนื่องมาจากการทำงานที่บริษัทของเขาเป็นประจำค่ะทำให้เขาสองคนนะคะ เกิดความใกล้ชิดกันค่ะ และทำให้ผู้ชายนะคะ อดรู้สึกไม่ได้ค่ะว่าผู้หญิงคนใหม่เนี่ยมันช่างมีสีสันอะไรมากๆ ถ้าคุณเห็นอย่างนี้แล้วนะคะ คุณก็อย่าปล่อยให้เขานะคะ เป็นฝ่ายที่นำเสนอคุณเพียงอย่างเดียวค่ะ คุณสามารถนะคะเปลี่ยนวันธรรมดานะคะ ให้เป็นวันพิเศษได้ในทุกๆวันเลยค่ะ และเพื่อสร้างสีสันนะคะ ให้กับชีวิตคู่ของคุณ และเขาจะได้ไม่ต้องไปมองสาวคนใหม่ที่ทำงานค่ะ